เมื่อกี้ มีคนแจ้งมาว่า พวกเรายกล้ออยู่ในซอยนี้ ยกทำไมอ่ะ
อ๋อ
ไม่กลัวรถล้มเหรอ
กลัวครับ
เฮ้ย
ขอโทษ
ใครยกบ้างอ่ะยกมือขึ้น อ่ะลงมาจากรถ ไปยืนเรียงแถวกันนู่น เอ้ย ใครยกทั้งสสี่คนเลยใช่ไหม
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วอยู่ปมไหนแล้ว
สิบสิบห้าครับ
มสาม
สิบห้า เคยโดนทำโทษปะ
เคยครับ
เคยครับโดนประจำครับ
มันเป็นอันตรายต่อเราแล้วก็ต่อเพื่อนด้วย ถ้าล้มมาเนี่ยคนซ้อนคนขับ คนขับนี่โดนผิดกฎหมายด้วยถ้าเพื่อนล้มมา เนี่ยคนขับ ก็จะเป็นการประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ มีโทษจำคุก ถ้าพ่อพ่อแม่เขาเอาเรื่อง ถึงเราจะเป็นเด็กก็ก็ไม่ได้เว้น นะ เนี่ยคนที่เป็นคนขับจะโดนคนที่เป็นคนซ้อนอ่ะ ก็โดนจะโดนสนับสนุน ให้ผู้อื่นกระทำความผิด อีก ในกรณีที่ไปชนคนอื่น ในกรณีที่ล้มคนขับก็จะ ผิดแต่ในกรณีที่ไปชนคนอื่น ผิดทั้งคนขับแล้วก็คนซ้อนฐานสนับสนุนแล้วก็ฐานกระทำการ เอง นะ ผิดกฎหมายแล้วก็มีโทษจำคุก ถึงจะเป็นเยาวชนแต่เขาก็จะมีคุกสำหรับเยาวชน นะ ก็ถ้าจะขี่รถเล่นก็ไปขี่ในสนามหรือว่า อะไรเงี้ยไม่ต้องมาขี่ในตามถนนอะไรเงี้ย นะ วันนี้เดี๋ยวพี่จะลงโทษ ดันพื้นท่าเตรียม ดันพื้นท่าเตรียม เออ ห้าครั้ง
ห้า
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ทวนก่อน ห้าครั้ง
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 ปฏิบัติ
ปฏิบัติ
หนึ่ง
นับด้วย
สี่ ห้า
พอ อ่าชื่ออะไรชื่อเล่น
ชื่อเบนครับ
เบนซ์ชื่ออะไร
ชื่อคิวครับ
คิว
เมธครับ
อะไรนะ
เมธ
เมธ
กล้าครับ
ก้า เดี๋ยวพี่จะจดชื่อไว้ในบัญชี นะเพราะว่าพี่มาซอยนี้ประจำทุกวัน ครั้งนี้ก็ว่ากล่าวตักเตือน อย่าไปหาทำอีกก็ขี่เล่นก็ไม่มีปัญหารถก็ไม่ได้แต่งด้วยเราไปยกทำไมไม่รู้
เดิม
เออเอาโอเคกลับบ้านได้
ครับผม
ครับครับ